สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาใน Roblox Map Anime Card Battle เป็นคลิปที่ 9 แล้วนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพาไปดูนะครับว่า UPDATE6 ที่เพิ่งอัปเดตมาวันนี้เนี่ยมันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้ก่อนดีกว่านะครับ เป็นแพ็กการ์ดที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือแพ็กการ์ด Legend Card ครับ อยู่ที่ 750,000 โลเลยนะ ก็ถ้าใครที่ เพิ่งเล่นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ใช้นะครับ ต้องเล่นมาสักพักหนึ่งเหมือนกันนะ อันนี้คือผมก็เล่นมาหลายอาทิตย์นะครับ อยู่ที่ล้านกว่าโลนะครับ แล้วก็ตัวใหม่นะครับ 10 ตัว อันนี้คือผมได้มา 2 ตัวแล้วนะ แล้วก็การ support มาอีก 10 ใบนะครับ ตัวแรกเป็นนี่1ใน 5 ล้านนะครับ เอฟเฟกก็จะเป็นแบบควันๆแดงๆ แล้วก็มีฟันดาบนะครับ ชุ้งชิงชุ้งชิงแบบนี้ skill ก็ยังไม่ได้แปลไทยนะ ก็ผมก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ skill ยาวมาก ตัวต่อมาเป็นคาวบอยนะตัวนี้1ใน 1 ล้านนะครับ เอฟเฟกเป็นแบบเหมือนระเบิดระเบิดนะครับ แล้วก็ความสามารถก็ยาวเหมือนกัน ยังไม่ได้แปลไทย อันนี้ก็เป็นการ support อันใหม่นะครับ เหมือนว่าจะเป็นการ heal การ์ดนะ ใช่ไหมมันคือ heal หรือเปล่า ใช่ปะ heal 40% ก็นั่นแหละ เป็นการ์ด support อันใหม่นะครับ แต่ว่ามี 10 ใบเลย ผมก็จะพยายามหาอันต่อไปนะครับ แล้วมีอะไรอีกว่าอ๋อตรงนี้นะครับ index ผมน่าจะเกิน100ละ รับมาเลย อุ้ยดราก้อนบอล3ดาว แล้วก็อุ้ย1ใน 12 ล้านเลยเหรอ แต่ผมมีอยู่แล้วดิ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออัปเดตใหม่ด้วยหรือเปล่า หรือว่าแบบครบ100แล้วมันจะปลดล็อกอันนี้ทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่ะ เอาจริงก็ช็อกอยู่ แต่ว่าตัวมันไม่เก่งอ่ะดีโออ่ะ มัน1ใน 12 ล้านเองอ่ะ คือผมมี100 ล้านแล้วไง ก็ไม่น่าได้ใช้นะครับ แล้วก็ อะไรต่อดีวะ ตอนนี้มีไอเทมที่ใช้ craft บวกโชคอันใหม่มานะครับ อยู่ที่ฮิโซกะนะ ต้องผ่าน100 ชั้นก่อนนะครับ ถึงจะปลดล็อกฮิโซกะได้ ก่อนหน้านี้มันจะมีแค่ potion มงกุฎแล้วก็สมุดใช่ไหมครับ ตอนนี้มีปากกามาใหม่ด้วยนะ คือผมยังไม่ได้ craft เลยอะ2ชิ้นนั้นอะอันใหม่เนี่ยขาดเบจิต้านะครับ อีกนิดนึง ตอนนี้ผมมีเบจิต้า rainbow อยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ตอนนี้ rainbow มี 80 ตัวนะครับ ขาดอีก 20 ตัวนะ ไม่นานก็น่าจะได้แล้วนะครับ น่าจะไม่เกินวัน 2 วันนี้ก็น่าจะได้ละ แล้วก็ตอนนี้นะครับเขาปรับ ตรง โหมด challenge มาใหม่นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยโอกาสได้หินกับพวก potion นะครับ ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะ จากเดิมเนี่ย1ถึง3นะครับ ก็จะกลายเป็น4ถึง12นะ แล้วก็ถ้าเป็นโหมด hard เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะ กลายเป็น8ถึง16นะครับ แต่ว่านับ cooldown เนี่ยเราจะไม่นับเป็นด่านแล้วนะ คือตีด่านหนึ่งเนี่ยมันก็จะนับ cooldown ของทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองตีให้ดูนะ ด่านสุดท้ายแล้ว แต่เหมือนไอเทมสนับสนุนอันนี้เหมือนจะไม่ค่อยดีหรือเปล่า คือผมไม่เห็นมันฮิวเลยอะหรือว่ามันต้องใช้กับตัวที่มีความสามารถฮิว อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ยังไหวอยู่ เมื่อกี้ผมก็ตีระดับ hard ไปนะครับ ก็ได้ของมา 27 ชิ้นเลยนะ ตอนนี้ก็มีหินเกิน 50 แล้ว เดี๋ยวน่าจะ evo ได้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ ตอนนี้นะครับ นี่ cooldown คือไม่ว่าจะกดด่านไหนเนี่ย ก็จะนับ cooldown พร้อมกันหมดเลยนะ คือเราตีได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ cooldown 1ชั่วโมง ก็ถ้าใครจะตีเนี่ยก็คิดดีๆนะครับ ว่าจะ evo ตัวไหนนะครับ เลือกสักตัวหนึ่งน่าจะดีกว่านะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าจะเก็บหมดก็ใช้เวลานานมากนะผมว่า แล้วก็ตอนนี้นะครับ Infinity เนี่ย คือก่อนหน้านี้ผมใช้ทีมแบบ ประมาณเนี้ย หรือไม่ก็เปลี่ยนไฟเป็น Super Idol นะครับ ปกติผมจะจบอยู่ที่ประมาณชั้น 230 220 ประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมจบอยู่ที่ชั้น 120 นะครับ เหมือนเขาน่าจะปรับความยากของInfinity ขึ้นนะ ปรับแบบช่วงหลังๆเนี่ยยากขึ้น แล้วก็ เดี๋ยวเรา evo ดีกว่า ตัวที่ผมจะ evo ในคลิปนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เลย มาแรงมากนะครับ ผมไปเห็นใน community ใน Discord มานะครับ เขาใช้ตัวนี้ลง Infinity กัน คิรัวร่าง evo นะครับ คือผมก็มีอยู่ตัวนึงแล้วแหละ ที่เคยอัดคลิปไว้นะครับ แล้วก็นี่ ไหนนี่2,500,000นะครับ skill ของคิรัวเนี่ยก็คือถ้าฆ่าได้เนี่ย มันจะตีตัวต่อไป damage 2เท่านะครับ ซึ่ง มันตีแบบทันทีเลยเว้ย แบบไม่รอให้ศัตรูตีอ่ะ แบบเข้า turn มาปุ๊บมันตีซ้ำเลยอ่ะ แล้วก็ผมจะจัดทีมประมาณนี้นะครับ คอยแบบว่าสนับสนุนให้คิรัวเนี่ยเก่งที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ซึ่งถ้าจัดทีมประมาณนี้เนี่ยมันจะจบอยู่ที่ประมาณ ชั้น 60 ชั้น 70 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองตีให้ดูนะว่ามันจะตีเร็วแค่ไหน หัวตัวแรกตายปุ๊บแล้วก็หวดต่อเลย แต่ว่าถ้าแบบ มันโดนฆ่าตายเนี่ยก็คือตัวอื่นก็จะไม่เก่งเลยนะ แต่ว่า รูที่ผมใช้ก็เป็น1 ใน 10 ล้านนะครับ ก็ stat มันจะดีกว่าคิรัวอยู่นะ คือมันก็ลงค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าเราไป ชั้นหลังๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนทีมไปทีมโหดของเรานะครับ ไม่งั้นเราก็จะจบแบบว่าชั้นประมาณ 60-70 มันก็ได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ละกัน แล้วก็มีการปรับสมดุลอะไรนู่นนี่นั่น แล้วก็นี่ arena นะครับ ตอนนี้มีการเพิ่ม arena มาอีก100ชั้นนะ นี่เป็นหน้าถัดไปนะครับ เริ่มตั้งแต่ชั้น105ใช่ไหม100ชั้น105นะครับ โอ้ยทีมขี้รัวน่าจะไม่ไหวนะผมว่า ยังได้ไหลอยู่ยังได้ไหลอยู่ แต่ถ้าเจอทีมที่แบบฆ่าขี้รัวได้นี่ก็จบเลยนะครับ อันนี้คือแพ้แล้วผมว่านะ แล้วก็มีโค้ดใหม่มาด้วยนะครับ ประมาณ 3 โค้ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมเห็นใน Discord เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆของ UPDATE6 ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย